สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ไปโดนแดดไหม้แดดเผามานะคะ ครีมสูตรนี้สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ใช้เพียงข้ามคืนหน้าของเราจากที่เราไปโดนแดดเผาแดดไหม้มาหน้าแดงๆนะคะ ตื่นเช้ามาหน้าจะหายแดง ยุบจากที่ว่าหน้าเป็นแดงๆจะหายเลยนะคะ จะกลับมาขาวจะกลับมาเนียนเหมือนเดิมเลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้คือน้ำสับปะรดสดนะคะ คือส่วนตัวเอาไปปั่นเก็บไว้ใช้นะคะ ถ้าใครอยากปั่นเก็บไว้ใช้นะคะ เราใช้สับปะรด1แก้ว ใช้น้ำเปล่า1แก้ว แล้วเราก็ไปปั่นแล้วก็ไปกรองเอาแต่น้ำเขาสามารถเก็บได้1อาทิตย์อยู่นะคะ ปั่นแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ในส่วนของน้ำสับปะรดเขาจะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ในการเรื่องช่วยสมานแผล คนที่ไปถูกแดดเผาแดดไหม้มานะคะ ในส่วนของ สับปะรดเนาะเขาจะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของสับปะรดเขาจะมีแร่ธาตุมีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน A นะคะและจะช่วยบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำสับปะรดอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ไปทำเก็บไว้นะคะ ใครไม่อยากทำบ่อยๆ ไม่อยากปั่นบ่อยๆนะคะ ส่วนตัวทำแล้วก็ปั่นเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ1ช้อนชาเขาจะข้นมากๆเลยนะคะ เราทำเองปั่นเองนะคะนี่นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยคลายพิษร้อนดับพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชา 2 ช้อนชาไม่พอเราเพิ่มได้นะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดอัลมอนด์นะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดอัลมอนด์ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยผิวของเรากระจ่างใส ช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่น แล้วก็ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะ เข้าไปอ่านใน Google เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของน้ำมันอัลมอนด์เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะบำรุงผิวเราเองเนาะ ใส่เยอะผิวเราดีเยอะนะคะ ตัวนี้คือ น้ำมันเปลือกส้มตัวนี้คือสูตรสกัดเย็นนะคะ ส่วนตัวสกัดไปใช้เนาะใครอยากทำกลับเข้าไปย้อนดูในคลิปนะคะ พาทำไปแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำมันเปลือกส้ม ใครจะมาทำเป็นเซรั่มก็สุดยอดเลยนะคะในส่วนของน้ำมันเปลือกส้มทาแทนเซรั่มเราไม่ต้องไปซื้อเซรั่มแพงๆนะคะ เราก็สวยได้นะคะ มีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะเราบำรุงผิวเราเองนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องกะปริมาณหรอกค่ะ เราใส่ไปเลยเราบำรุงผิวเราเองนะคะ หลังจากนั้นเรามาคนส่วนผสมเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 7-10 วันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำสับปะรดสดนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมเขาจะสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ เหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ จะเหลืองแบบเนียนๆ สวยแบบนี้เลยนะคะ เรามาทาเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ เช้าก่อนนอนได้เลยนะคะ เขาจะหอมมากๆเลยนะคะ หอมน้ำสับปะรดสด ปั่นน้ำหนึ่งแก้ว สับปะรด1แก้วนะคะ อัตราส่วนเท่ากันไปปั่นแล้วก็กรองแล้วก็เก็บไปใช้ได้1อาทิตย์นะคะ เราไม่อยากปั่นบ่อยๆ ไม่อยากทำบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยเขาแห้งใครอยากทาครีมตัวไหนทาทับก็ทาทับไปได้เลยนะคะ อย่าลืมไปทำใช้นะคะ ครีม วิตามินซีตัวนี้สุดยอดจริงๆนะคะ ในส่วนของสับปะรดเขาวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดจะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ